ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยผมว่าพระที่คอท่านเนี่ยน่าจะประมาณ30องค์นะครับ <laughs> น่าจะประมาณ30องค์ครับมาเนี่ยนะครับผมก็ใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ เดี๋ยวนี้ข่าวจริงข่าวปลอมอะไรมันเยอะเหลือเกินครับมันเยอะเหลือเกินใส่ร้ายป้ายสีกันอะไรกันนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วนะครับ ใช่ผมยังโดนหินปาหัวแตกเลยเนี่ยเย็บ4 เข็มเนี่ย รอยแผลเป็นอยู่ไงหินตัวหนอนครับ โอ้ยเมื่อก่อนมีพระแจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะ มีพระแจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อน้อยทำศาลารุ่นหน้าเสือ นะครับและหลวงพ่อ สมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ3 องค์แจ๋วๆแม่ท่านว่าพระนะเฉพาะพระที่คอนี่ก็ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับหัวแตกครับตั้งแต่นั้นก็ไม่เอาแล้วครับพระ ไม่เหนียวนี่หว่านะครับผมเลยมาใช้25พุทธศตวรรษองค์เดียว นะครับ เมื่อก่อนยังคล้องพระอยู่นะครับสร้อยเส้น5 บาทเนี่ยกลางนี่สมเด็จเกศชโย สมเด็จเกศสมเด็จวัดระฆังเกศชโยนะครับ และหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐรุ่นหนึ่งเลยครับ หลวงพ่อน้อยทำศาลาหน้าเสือนะครับ3 องค์เลย <laughs> และนอกจากหัวแตกแล้วนะ หัวแตกตอนม็อบปิดถนนที่ประจวบนะครับครั้งแรกเลยในประเทศไทยที่มีการปิดถนนคือม็อบสับปะรดครับ ผมไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ใช่เป็นชุดควบคุมฝูงชนไปเลยผมจะไปเป็นพยานศาลนะครับ และ ไอ้ ตำรวจปราบจลาจลชุดควบคุมฝูงชนมันปะทะกับม็อบไง แล้วมันวิ่งหนีพอม็อบเอาก้อนหินขว้างผมอยู่คนเดียวเหลือผมคนเดียวมีไอ้ไก่อยู่คนหนึ่ง และไอ้โอ๊ตเขาเป็นผบ.ร้อยควบคุมฝูงชนนะครับใช้สัญญาณเรียกขาวเสือดาวหนึ่งนะครับ เสือดาวหนึ่ง แจ้งกำลังเดินหน้าบอกเดินหน้าเฮียอะไรแล้วไอ้โอ๊ตมันหนีไปหมดแล้วเหลือมึงกับกูแล้วก็ลูกน้องกูเนี่ยผมก็หมอบข้างรถปิกอัพผมนะครับ มันก็เอาหินขว้างมาผมก็หลบข้างรถได้ ไอ้ไก่เขายืนครับชะเง้อไอ้ไก่ทหารพรานผมยืนชะเง้อนายก้อนหินมา มันเอามือรับก้อนหินเลยครับหินตัวหนอนอันเบ้อเริ่มเลยปัดปักหล่นใส่หัวผมแตกเลยไอ้เวร มึงไม่ปัดนะมันก็เลยผมอยู่แล้วนะครับแม่มันเสือกหวังดีกับผมนะครับปัดหินใส่หัวนายซะนั้นน่ะมือมันก็แตกเลยนะ ม็อบตอนนั้นรุนแรงม็อบตอนนั้นรุนแรงนะครับไล่ตีผู้บัญชาการไล่ตีรองอธิบดีกรมตำรวจวิ่งหนีกันผู้บัญชาการถูกจับขัง ในบ้านออกไม่ได้นะครับไล่ตีผู้การเจ็บสาหัสเลยนะครับแต่ไม่มีใครมาตีผมแล้วครับ ของผมไม่มีใครเข้ามาตีผมนะครับถ้าตีกูยิงอ่ะ นะครับถ้าตีกูยิงอ่ะนะครับ ผมไม่ให้ใครมาตีผมแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ยิงไกลนะครับแต่ถ้าตีตายแน่นอนนะครับ เขารู้จักผมครับพวกม็อบอ่ะ พก ข้าวหลาม3กระบอกนะครับถ้าตียิง 1,000,000%นะครับ สู้คดีไปว่ากันในศาลนะครับถ้าตียิง 1,000,000% นะครับ อย่าว่าตีเลยครับอย่าว่าเอาไม้มาตี เอาเหล็กมาตีจนพิการแล้วครับแค่ต่อยก็เอาแล้วครับมาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่นั้นผมก็ใช้ไอ้นี่เลย25พุทธตวรรษผมองค์เดียว องค์เดียวครับมาตั้งแต่นั้นมานี่ไม่มีหัวแตกไม่มีอะไรฮะ ไม่มีหัวแตกครับ เปิดประตูรถครับมาอยู่เพชรบุรีปี37นะพระ3องค์ แจ๋วๆทั้งนั้นเลยเปิดประตูรถโฟวินตัวเองแม่งกระแทกหัวคิ้วแตกอีกนะครับโอ้ยกูไม่ได้เรื่องแล้ว พระดูดเลือดเหลือเกินนะครับผมก็เลยไม่เอาเลยนะครับ หลังจากนั้นพกอันนี้อันเดียวไม่มีเลือดไหลแล้วครับ ไม่มีเลือดไหลเลยนอกจากถอนฟันกับทำฟันเท่านั้นแหละ เป็นพุทธศิลป์ครับพระพุทธศิลป์ครับโอ้ยราคา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นหนึ่งนี่ หลายแสนนะ หลายแสนนะครับ หลายแสนนะครับหลวงพ่อน้อยทำศาลารุ่นหน้าเสือก็หลายแสนนะครับ ยิ่งสมเด็จเนี่ยองค์เป็นล้านเลยนะครับ ยิ่งสมเด็จเนี่ยองค์เป็นล้านเลยนะครับ ผมไม่ลงเล่นการเมืองครับ ไม่ลงเล่นการเมืองครับ ไม่ลงครับไม่ลงสมัครอะไรครับ นะครับไม่ว่าสสสวอะไรครับแต่ว่าผมเป็นคนมีพรรคพวกนะครับ ผมอยู่ที่บ้านผม นะครับที่ไร่องุ่นผม ใครเข้ามาเยี่ยมมาหาผมก็ ต้อนรับขับสู้ครับพรรคพวกไปอะไรไปนะครับผมก็ต้อนรับขับสู้ครับ ผมไม่ลงครับไม่ลงครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีพระเครื่องเยอะครับพระเครื่องนะครับ ท่านนายกประยุทธ์ก็เยอะนะครับท่านนายกประยุทธ์ก็เยอะ ท่านนายกอนุทินก็เยอะนะครับ ผม <laughs> ส่วนใหญ่อย่างนี้ครับ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะชอบกันชอบพระเครื่องนะครับ ดูแลเพลินไงนะครับเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยผมว่าพระที่คอท่านเนี่ยน่าจะประมาณ30องค์มั้งครับ <laughs> น่าจะประมาณ30องค์ครับมาเนี่ยนะครับผมก็ใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ ที่จริงของหลวงพ่อเดิมผมมี3เล่มเลยเล่มควานช้างที่ใหญ่เท่ากับมีดเหน็บชาวบ้านเลยนะครับ นั่นผมให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือไปนะครับ แล้วผมก็เหลือรุ่นควานช้างนะครับ รุ่นควานช้างอันหนึ่งและรุ่นปากกาอันหนึ่งนะครับ เอาไว้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บ อ๋อปล่อยหนูปล่อยมันเถอะลูก ไอ้นี่บอกมันมีคนเข้ามาป่วนในไลฟ์นี่ คืออย่างนี้หนึ่งก็คือผมอาจจะ ไปวิสามัญพ่อเขาประเด็นที่หนึ่งนะแต่ผมคิดว่าคงจะไม่ใช่น่าจะเป็นเขมรมากกว่านะครับน่าจะเป็นเขมรมากกว่านะครับ <laughs> เพราะมันใช้ภาษาต่างประเทศไงนะฮะ เราเป็นคนนี่อย่าไปสนใจเสียงหมาเห่านะครับอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่า <laughs> ปล่อยเถอะนะฮะ ปล่อยไปเถอะครับ เดี๋ยวทีมงานผมเขาก็จะก๊อปแล้วก็เช็คได้เองเลยครับไม่เป็นไรปล่อยนะฮะ ไอ้คลาสสิก ขอสอบถามข้าวหลามนิดใช่ไหม automatic 357กับ44 สิ Desert Eagle ลูก ไอ Desert Eagle เนี่ยนะที่มันจะทำเดี๋ยวนะ AMP เนี่ยผมไม่เคยใช้ นะครับมันมี2ยี่ห้อนะที่ทำ automatic ขนาด.357นี่นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ คูแนนหรืออะไรไม่รู้นะคูแนนนะครับแล้วก็จะเป็น Desert Eagle ของอิสราเอลนะครับ โอ้โหหนักอย่างกระสักกระเบือเลยนะครับ ถ้าเงินเหลือใช้หนูก็ซื้อได้ลูกซื้อไว้แต่ว่าไม่ work ครับ ถ้าหนูจะไปใช้ automatic .357หนูไปใช้ไอ้.357ของสมิธที่บรรจุ8นัดดีกว่านะครับยิงไม่ทิ้งปลอกด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีขัดลำด้วยนะครับ ของผมก็ยังเหลือครับเนี่ยยังเหลือไอ้ automatic Desert Eagle ของ มันมีของอิสราเอลกับของอเมริกานะ magazine มัน ไม่เหมือนกันนะ magazine ไม่เหมือนกันนะครับและแม่งขายแพงเหลือเกินนะครับผมใช้ automatic .44 Magnum เนี่ยนะครับ คือมันเร็วดีแต่ว่าเราใช้รีวอลเวอร์.44แล้วใช้ speed loader ก็ เร็วพอๆกันเหมือนกันนะเร็วพอๆกันเหมือนกันนะครับ โอ้ยผมไม่ใช้เลยนะหนักอย่างกระสักกระเบือลูกเฉพาะตัวข้าวหลามนี่ก็แม่นล่อไป3 กิโลแล้วมั้งครับ เคยพกเท่ๆเคยพกเท่ๆไปทีนะ ครับเคยพกเท่ๆไป ซองก็ยังมีอยู่นะครับ เนี่ยยังอยู่ในตู้อยู่เลยเนี่ยนะครับ มันหนักเหลือเกินนะครับ มีแต่พวกค้ายาเสพติดใช่ไหมมันเราไม่รู้แล้วครับยังไม่ได้เช็คเลยไง ยังไม่ได้เช็คนะฮะยังไม่ได้เช็ค คูแนนคูแนน คูแนนยี่ห้อคูแนนครับนานแล้วครับคูแนนนะครับ กล็อกใช่ไหมสรายุทธ อย่าบุคคลธรรมดาสามารถมีได้ลูกสรายุทธต้องอย่างนี้นะ หนึ่งต้องไปขออนุญาตจากนายอำเภอก่อนนะครับขออนุญาตมีและใช้ก่อนนะครับ ถ้ายิ่งมีอายุสูงสูงด้วยแล้วมีฐานะการงานดีก็ไปขอความกรุณาท่านนายอำเภอนะครับ ไปขอความกรุณาท่านนายอำเภอนะครับ ก็ จะ เสร็จแล้วมาใช้เลยนะคนแก่ใช้ก๊อก19เนี่ยกำลังพอดีนะครับไม่ยาวเกะกะ นะครับไม่ยาวเกะกะนะครับไม่ยาวเกะกะก๊อก19ถ้ามาตรฐานเลยอยู่ในป่าในเขาที่จะสู้กับข้าศึกที่มันมีข้าวหลามยาวมาบุกเราอะไรเราก็ ใช้ก๊อก17นะครับใช้ก๊อก17นะครับ อันนั้นพอแล้วนะครับ ถ้าจะให้ work แต่ถ้าจะพกซ่อนนะจะต้องเดินทางด้วยก็เอากล็อก26พกซ่อนง่ายนะครับ ใส่เป้ากางเกงนุ่งทับเรียบร้อย นะฮะนุ่งทับเรียบร้อยเลยนะครับ ผมเพิ่งไปตัดผมมาครับเนี่ยเพิ่งไปตัดผมมาเสร็จนะครับเสร็จตอนสัก จะ6 โมงแล้วนะฮะ PX4 ผมชอบมากเลยนะผมใช้ประจำตัวอยู่ ดูแลไม่ยากลูก PX4 นะครับ PX4 เนี่ยมันจะ ยิงนุ่ม ใช้คำว่ายิงนุ่มนุ่มกว่ากล็อกอีกครับเพราะลำกล้องมันจะบิดหน่อยนะครับคลึกคลึกเข้ามาลำกล้องมันจะบิดหน่อยนะครับแล้วด้ามมันเนี่ย องศามันพอดีเลยครับชักมาปุ๊บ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 เนี่ยแม่นครับ มาก็ผมสายตาต้องใส่แว่นเพราะผมไม่ใส่แว่นเนี่ยตามันก็จะ มองไม่ค่อยเห็นศูนย์แล้วครับ ผมเคยลงคลิปอะผมยิง15 เมตรระยะ15 เมตรอะยิงซองกาแฟ 4-5 ซองอะยิงถูกหมดครับใช้ PX4 ยิงฮะมาเนี่ยนะฮะใช้ PX4 ยิงนะฮะ ลูกปืน โอ้โหเป็นตำรวจ CZ หนูเป็นตำรวจหนูใช้ CZ SP01 ก็ใช้ได้ SP01 แต่หนักเป็นสักกระเบือเลยเจ้ามาร์ทเอ้ยหนูเป็นตำรวจนะก็ใช้ได้ลูก นะฮะ CZ ก็ดีนะครับทน ดีแต่โคตรหนักนะครับ <laughs> โคตรหนักนะครับ มันต้องดู ข้าวหลามชนิดไหนเหมาะกับคนสูง160กว่าใช่ไหม อย่าไปใช้เกินขนาด9 มม.นะ ถ้า11 มม.เนี่ยแรงรีคอยแรงถีบมันจะสูงหน่อยนะครับ9 มม.มันนุ่มดีนะครับ นุ่มดีนะครับ ใครที่จะซื้อ CZ ใช้ หรืออะไรวะที่ผมบอก Desert Eagle ใช้นะให้ไปซื้อคกหินอ่างศิลามาก่อนครับ ซื้อคกหินอ่างศิลามานะครับแล้วมัดใส่ถุงเหนียวแล้วก็ลองพกดูครับหนักอย่างนั้นเลยครับโอ้โหหนักครับหนัก นะครับหนุ่มๆก็ยังพอได้นะครับ พออายุเยอะหน่อยก็จะเลิกใช้นะครับ เอาสากกระเบือหินเลยครับต้องสากกระเบือหินเลยนะครับลองพกดูนะครับเอาอย่างหนักๆนะครับ บรรจุกระสุนเต็มแม็กแล้วแม่นตก2 กิโลนะครับ2 กิโลนะฮะ คนติดยาเยอะสลายุทธก็เอากล็อกลูกไปซื้อกล็อกนะครับคือถ้า กล็อกเนี่ยผมแนะนำกล็อกหรือระบบเดียวกับกล็อกเนี่ย มันทำเลียนแบบกล็อกหมดแหละครับยี่ห้ออื่นจะทำเลียนแบบกล็อกกล็อกมันเป็นต้นตำรับนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เวลามีสถานการณ์อะไรเราแค่เหนี่ยวอย่างเดียวเราไม่ต้องไปงงกับการปลดเซฟลดนก นะครับเหนี่ยวตึ้ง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 ไปนะครับมานะครับ ป้องกันตัวได้เลยครับ สไตเออร์ก็ใช้นะฮะใช้ได้ครับสไตเออร์นะครับ M9A1 ก็ใช้ได้นะครับระบบมันเลียนแบบ เข็มพุ่งเหมือนกล็อกฮะมันเลียนแบบกล็อกนะครับ ผมมีข้าวหลามแบบเดียวกับละพินไพวันใช่ครับเหมือนครับนะฮะ เหมือนครับ นะครับ แต่ว่าไอ เอาเรื่องจริงๆอะนะมีเหมือนครับแต่ว่า ของ พี่พนมเทียนที่เขียนในนวนิยายมันจะมีพวก600ไนโตรด้วย458ด้วยนะครับ ผมมีใหญ่สุดไรเฟิลใหญ่สุดคือ416ลิกบี้นะครับ416ลิกบี้นะครับ7 มม 338 308 3006 375นะครับมาตอนนี้เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์หมดแล้วครับพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนะฮะให้น้องชายไปเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ นะครับที่โรงงานผลิต อาวุธนะครับ ยี่ห้อห่วยๆผมไม่ซื้อครับมายี่ห้อห่วยๆผมไม่ซื้อนะครับ ซื้อแล้วมันเปลืองเงินนะฮะ เดี๋ยวนะครับคำถามค้าง365ก็ ใช้ได้ลูกเบาๆนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ365บาเลต้าดีสิบาเลสต้าดีครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาถือว่าบาเลสต้าเป็นราชาปืนพกเลยนะลูกนะบาเลสต้านะครับ ระบบที่ใช้ กับบาเลสต้าก็จะมีเทารัส92 FS นะฮะ F โอ้ยสลายุทธ ให้ รางวัลมา100ขอบคุณมากลูก ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ อาหารเย็นก็ไม่มีอะไรนะทอดไข่สองลูกครับทอดไข่สองลูกนะครับ กิน ปรึกษาหน่อยครับผมก๊อก19โครงรุ่นแรกโดนไฟ โอ้โห ช่วงล่าง ต้องสอบทาง ตัวแทนจำหน่ายกล็อกนะให้เขาสั่งเฟรมล่างมาให้เขาสั่งเฟรมล่างเข้ามานะครับ ปกติเฟรมล่างช่วงล่างของกล็อกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้สั่งมานะครับเพราะ สาเหตุที่ไม่ค่อยได้สั่งเข้ามาเพราะมันไม่มีใครไปเสีย ยิงเป็นแสนนัดมันยังไม่พังเลยนะครับตอนนี้ของคุณดันไปโดนไฟไหม้อย่างนี้นะต้องบอกกับโรงงานให้เขาใส่ spare part มานะครับ ตอนนี้มีทำแล้วนะมีทำแล้วนะครับ spare part นะครับ มีทำขายแต่ท่านต้อง แจ้งนายทะเบียนนะครับแจ้งนายทะเบียน แจ้งนายทะเบียนเพื่อให้เขาตอกเลขใหม่นะครับต้องให้เขาตอกเลขใหม่นะครับ spare part น่าจะราคา 7,000 บาทประมาณนั้นมั้งนะครับตัวช่วงล่างนะฮะช่วงล่างนะครับ ซิก938ผมไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบนะครับ ผมเห็นในตำรวจหลายๆท่านก็ใช้กันนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะไปใช้ไอ้ซิก938เนี่ยไปใช้ซิก P230 ดีกว่านะครับ ระบบมันนุ่มกว่านะครับ ครับ ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับ หิวข้าวเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ตอบคำถามสุดท้ายนะบอกผมอยู่อเมริกามาเจอ ข้าวหลามที่นี่ถูกมากทำไมประเทศไทยแพงจังครับปะโทลูก สมมติว่าต่างประเทศเนี่ยนะ ต่างประเทศเนี่ยราคา 15,000 นะครับกล็อกเนี่ยต่างประเทศราคาหมื่นน่าจะประมาณ 15,900 บาท นำเข้าประเทศต้องเสียภาษีแล้วเสียแวตนำเข้าแล้วนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ เจอภาษีแล้วนะครับเจอภาษีแล้วและก็ค่าใช้จ่ายของพ่อค้าอีก นะครับ แล้วกล็อก เอาสวัสดิการนะสวัสดิการเขาขายแค่ 29,800 เท่ากับเขาบวกค่าภาษีกับค่าใช้จ่ายนะครับ ไป10,000 กว่าบาทผมว่าถูกที่สุดเลยนะครับแทบจะเป็น ประเทศที่ขายถูกที่สุดนะครับแต่ถ้าร้านค้านะ ถ้าร้านค้าเนี่ยก็น่าจะประมาณ 90,000 ถึงแสนกว่าบาทเลยนะครับราคาต่างจากสวัสดิการเนี่ยประมาณ 70,000 เลยนะครับ 70,000 เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันต้องเห็นใจร้านค้าเพราะเขาสั่งนำเข้าไม่ได้มา3 ปีแล้วนะครับ แล้วเขาสั่งได้แค่3 กระบอกเองนะครับ